คุณผู้ชมคะประเทศญี่ปุ่นได้รับการยอมรับว่ามีความเป็นเลิศแล้วก็ให้ความสำคัญกับการปลูกฝังด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีให้กับเยาวชนได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ห้า ปีที่ผ่านมาโรงเรียนทางวิทยาศาสตร์ของไทยก็ได้ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้วิธีการเรียนแบบนี้กับญี่ปุ่นด้วยแล้วก็นำมาสู่การจัดงานมหกรรมนักเรียนวิทยาศาสตร์ไทยญี่ปุ่นขึ้นเพื่อที่จะสะท้อนความสำเร็จที่เกิดขึ้นจากความร่วมมือค่ะ การทดสอบความรู้นักเรียนอายุ สิบห้า ปีของโรงเรียนจุฬาภรณราชวิทยาลัยจังหวัดเพชรบุรีในระดับนานาชาติผ่านโปรแกรมทดสอบกลุ่มความรู้มาตรฐาน สาม ด้าน คือด้านการอ่านคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ได้ผลเป็นลำดับที่ สาม จากประเทศในองค์การเพื่อความร่วมมือทางเศรษฐกิจและการพัฒนาหรือ โอ อี ซี ดี ทั้งหมด สามสิบสี่ ประเทศโดยไม่มีการกวดวิชานี่เป็นหนึ่งในผลสำเร็จจากการพัฒนาระบบโรงเรียน Super Science High School ในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมาจากความร่วมมือทางวิชาการของโรงเรียนจุฬาภรณราชวิทยาลัย สิบสอง แห่งกับโรงเรียนวิทยาศาสตร์ชั้นนำของญี่ปุ่น ผลลัพธ์จากความร่วมมือทางวิชาการที่เกิดขึ้นนำเสนอผ่านกิจกรรมและโครงงานวิทยาศาสตร์กว่า สองร้อย ผลงานของนักเรียนไทยและญี่ปุ่นภายใต้หัวข้อปลูกนวัตกรรมปลูกนวัตกรรมสานสัมพันธ์เยาวชนไทยญี่ปุ่นเพื่อขยายความสัมพันธ์ของสองประเทศและยกระดับโรงเรียนจุฬาภรณราชวิทยาลัยให้เป็นโรงเรียนวิทยาศาสตร์ภูมิภาคที่มีระดับเดียวกับโรงเรียนวิทยาศาสตร์ชั้นนำของนานาชาติ
นะครับตอนนี้เราทำรวมเอาสิ่งที่แต่ละโรงเรียนเอาสิ่งที่ดีที่สุดมา มานำเสนอร่วมกันนะครับก็เป็นการกระตุ้นและก็เป็นสร้างสร้างความใกล้ชิดนะครับความร่วมมือกันนะครับความเข้าอกเข้าใจของคนรุ่นใหม่ของประเทศทั้งสองก็จะช่วยช่วยให้ทั้งสองประเทศนะครับมีความสัมพันธ์อย่างใกล้ชิดทั้งในเชิงเศรษฐกิจเชิงสังคมเชิงในด้านต่างๆครับ
งานมหกรรมวิทยาศาสตร์ของนักเรียนครั้งนี้ยังเปิดโอกาสให้นักเรียนจากโครงการวิทยาศาสตร์โรงเรียนอื่นมาแสดงผลงานได้ด้วยนะคะเช่นการใช้แบบจำลองทางคณิตศาสตร์ควบคุมประตูระบายน้ำเพื่อจัดการปัญหาน้ำท่วมและประหยัดงบประมาณได้อีกซึ่งเป็นผลงานของนักเรียนโรงมัธยมชั้นปีที่ห้าโรงเรียนสามเสนวิทยาลัยที่ได้รับรางวัลจากมาเลเซียมาแล้วเมื่อปี สองพันสิบสี่ ค่ะซึ่งก็แสดงให้เห็นว่าความรู้ทางคณิตศาสตร์ของเยาวชนก็สามารถช่วยแก้ปัญหาใหญ่ๆของประเทศได้ด้วยค่ะ